สวัสดีครับวันนี้ผมตีนอนกินนะครับเบ้ยอ่ะวันนี้ผมจะมารีวิวคันนี้เลย มาดูเลยคันนี้ คันนี้ Yamaha R สาม คันนี้ลาย Limited มาจากโรงงานนะครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ผมจะขายสดอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับไฟแนนซ์จะเริ่มดาวที่ เก้าพัน ครับติดแบ็คลิสต์จะดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ค่างวดอยู่ประมาณแค่ สองพัน กว่าเองอ่ะดูรอบคันเลยดูรอบคันเลยคันนี้แต่งมาเต็มเลยคันนี้ยาง Pirelli Rosso ด้วยนะอ่า Rosso รู้สึกจะเป็น Rosso Sport นะครับแต่งมาเต็มเลยน็อตทองรอบคันมีกันสะบัดด้วยอ่าลาย limited มาจากโรงงานด้วยอ่า ขาเกียร์แต่งด้วยนะครับพักเท้าแต่งนะครับอ่า มือเบรกมือคลัตช์แต่งมาใหม่หมดเลยอ่าเครื่องดีคันนี้ ขับสนุก กระจกก็แต่งอ่าเท่ๆอ่า น็อตไทเทน็อตอะไรครบหมดเลยสวยจริงๆคันนี้ อ่า สวยนะครับคันนี้ เอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยท่อก็แต่ง อ่าข้างหน้ามีวิงด้วยติดวิงมาว่าอยู่ อ่ะตรงนี้เป็น Kevlar เฮ้ย CARBON นะเนี่ย อ่าดูท่อนะครับท่อแต่งลั่นๆ อันนี้ CARBON นะเนี่ยเหลืองๆเนี่ยเป็นเนื้อเลยอ่านี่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  ลายสติกเกอร์ติดมาจากโรงงาน โอ้ อ่าติดมาจากโรงงานนี้ไม่ต้องเอาใกล้ขนาดนั้นถอยไปอีกครับถอยไปอีก อ่าถอยไปอีกถอยไปอีกใกล้เกิน นี่ติดมาจากโรงงานนะครับกันสะบัดปรับระดับได้นี่หลายขั้นเลยแหละ ดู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 โอ้โหปรับจนลืม ว่าเคยปรับนะครับแต่ว่าช่วยนะครับช่วยนะ เอาปรับกลับก่อน โอ้ยหลายขั้นนะครับ แล้วก็มีน็อตไทเทนะครับน็อตแต่งอ่ะครบรอบคันเลยแล้วกันอ่ะ ดูเลยแล้วกันคันนี้ ไม่สองหมื่นเอ็ดเย็ดเคสตาร์ทเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อ้าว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  โอเค ลั่นลั่นลั่นจริงๆ เช็คระบบไฟ ไฟเลี้ยวขวาติดปกติไฟเลี้ยวซ้ายติดปกติ ไฟสูงอ่าไฟสูงนะไฟพัดไฟพัดอ่าไฟพัดไฟพัดแต่แต่ อ่าโอเคก็ระบบไฟระบบเบรกอ่ะเดี๋ยวเช็คเบรกก่อนเบรกติดปกติ อ่าเบรกนี้ไม่ติดเบรกนี้ไม่ติดไหม โอเคเบิ้ลให้ดูเลยแล้วกัน โอ้บิดติดมือนะครับเอาจริงๆ เอามาดูรอบหน่อยดูรอบหน่อย ดูรอบดูรอบดูรอบ อ่าดูรอบนะครับดูรอบนะดูเข็มไมล์ดีๆ อ่าประมาณนี้นะครับ ไม่มีแบบว่าแบบอั้นหรืออะไรทั้งสิ้นอ่ะเดี๋ยวผมดูตำหนิก่อนนะ ฝั่งซ้ายอ่ะไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยเลยพักเท้าไม่มีรอย อันนี้ก็ไม่มีรอยเครื่องไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยแต่ว่าจะมีตามการใช้งานตรงแฟริ่งนะครับนี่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  ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าแบบรอยขนแมวนิดหน่อยนะครับรอยขนแมวนิดหน่อยตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้สวยนะครับฝั่งนี้อ่ะมาดูตรงนี้ ฝั่งนี้ผมเห็นรอย รอยนะครับสติกเกอร์นะมันมีตำหนิบ้างนี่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  อาจจะโดนหินหรือโดนอะไรมานะครับอันนี้จะเป็นวิงแต่งนะครับอันเดิมๆจะไม่มีมา เขาแต่งเดิมแต่งมาครับนี่ตรงนี้มีรอยสติกเกอร์มีรอยแล้วก็ตรงนี้ก็มีรอยนะครับเป็นรอยขีดข่วนนะครับ อ่าเครื่องไม่มีรอยนะครับพักเท้าไม่มีรอยพักเท้าหลังไม่มีรอยนะครับสวยนะครับตรงนี้ฝั่งนี้แต่มีรอยตำหนิตามการใช้งานเนาะ อ่าเนี่ยถังไม่มีบุบหรือรอยอะไรนะครับสวยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ โอเค ไปถอยถอยออกไปกันออกรถแค่ เก้าพัน บาทนะครับติดแบ็คลิสต์ดาวแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับจบเลยนะครับ อ่าจัดได้จัดไฟแนนซ์นะครับได้ที่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้นะครับภาคกลางได้บางโซนนะครับก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับผมโอเคใครอยากให้ถ่ายอะไรเพิ่มเติมสามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
Here we go.